สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นครับ มาหาแนวทางจากคุณตาเนี่ยแหละครับเพราะคุณตาแล้วกับส่วนมากคุณตาสิฝันหรือไม่กับคุณตาก็ต้องได้จากภูมิหรือไม่กับ น้ำตาเทียนอย่างสินะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาแวะคุณตาเบิ่งว่า วันนี้คุณตาได้ตัวใดครับเพราะคุณตาเพราะเราเฮ็ดอยู่ประจำแล้วครับพอเฮ็ดอย่างหนึ่งก็ต้องได้อย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวพี่น้อง FC ก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังคุณตาว่างวดนี้คุณตาเฮ็ดเลขหยังได้ตัวใดครับ ตามส พาโชคมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณตาฝันแม่นครับ
ครับคุณตาฝันแม่นครับ
เออ นี่ละเป็นที่เราเบิ้งเอา
เอางวดนี้ได้เฮ็ดน้ำตาเทียนไว้แล้วอันบ่เอา
นี่ละน้ำตาเทียนเฮ็ดแล้ววันพุธ
หนูเฮ็ดวันพุธบางหนึ่งสิครับ
เอ้ยวันพุธวันนึงเห็น
คุณตาเอาอหย่างมาเฮ็ด
อันนี้มันเป็นสตางค์แดง
โอ้สตางค์แดงครับ
สตางค์แดงนี่
สตางค์แดงอ่ะนั่นเองล่ะอ้อสอมัน เองบ่ละลืม
รอสอ
ว่าท่านฮอดหลักพันดอก
100
102อย่างนี้
112ไปจังซี่บ่
ครับ
100มันหลดลืมบ่อย
นี่แหละสิอยู่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละตา
ตัวสุดท้ายมันนี่หลังเป็นเส้น
ก็บ่เป็นหยังครับ
ก็เบิ่งเอา
โอ้นี่เฮ็ดออกมาได้จังซี่ล่ะติ
เดี๋ยวนี้มันได้จังซี่แหละ ก็เลยคาดว่าตัวนี้ คันมันบ่เป็นหนึ่งนี่มันก็สิเป็นศูนย์เนี่ยตัวนี้ ศูนย์กับหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
โอ้
บานห้านเป็น17ก็ได้ บานนี้ก็เลยตีใส่0770
อืมครับ
แล้วก็0550แล้วก็7557นี่
โอ้มันสิไปจังซั่นติ
มันต่อเพิ่นมันหักออกไปแล้ว75นี่
เอ้ามันออกไปแล้วก็เป็นหยังนี่มันเป็นไปได้เด้
ออกมันมาคือมาเป็นตัวเก่าเลยที่นี่ว่าซั่น
ออก02แล้วไหมอ่ะ
แต่ว่า
02
ตอนกตีไว้มันก็เป็น02 20นำเพราะว่าตัวนี้นะมันสิเป็นสองนำก็ได้ มันเป็นได้สองตัว
มันเป็นสองก็ได้ติ
มันเป็นสองก็ได้บังเข้าไว้เด้
เออ
ตีลังกาเด้ นี่มันเป็นเสีย
คันมันเป็นก็เป็น20ก็ได้ติ02ก็ได้ติ
แต่ว่ามันเขียนไว้นี่บ่ 02
ไอ้202บ่ได้เขียนลงดอกมันอยู่หุ่นอยู่น้ำเลขพุ่มพุ่น
โอ้มันอยู่นำมันนั่นเนาะ
02เดี๋ยวค่อยเขียนลงก็ได้ตา
ครับครับบ่ยากครับ
นี่แล้วก็เป็นเสียพิจารณาเอา
ครับ
ให้
เบิ่ง
ให้แอนเอาอธิบายเบิ่งก่อนว่า มันได้ที่เฮ็ดออกมานี่น้ำตาเทียนนี่ มันแล่นดีมันบ่เอา
คันมันบ่แล่นดีมันบ่เป็นตัวงาม
โอ้ครับ บัดนี้ เงินชุดนี้ท่านเฮ็ดอีกเทียไปเงินเหรียญนี่
เงินเหรียญนี่บ่เนี่ยตะเกีย
โอ้ครั้งแรกมันบ่
เงินเขาเจ้าให้ตัว
บ่
เออเฒ่าหนูบันตั้ง
โอ้
เฒ่าหนูบันตั้งให้
บ่ท่านเฮ็ดจักเทียดอกติ
เออบ่ทันเฮ็ดจักเทีย
อันนี้เป็นครั้งแรกวันน่ะไป
นี่แหละเป็นครั้งที่แรก
เงินเหรียญแบบนี้ตามที่เคยเฮ็ดมาแต่ก่อนเข้าดีบ่เอา
แต่ว่าเหรียญอันนี้ มันเป็นคนละ พ.ศ.
โอ้เป็นคนละ พ.ศ.
กัน พ.ศ. 2471ก็เคยเข้า 2472ก็เคยเข้าอันนี้มันบ่ทันฮอดอัน
อันนี้เป็นล้อสอมันบ่
มันเป็นล้อสอเนี่ยมันเป็นหู้มันอยู่มองเป็นหู้
โอ้เงินสตางค์แดง
เงินสตางค์แดงครับ
สตางค์แดง
มันก็เหรียญบ่ใหญ่หรอกเนาะเหรียญ
บ่อ้อเหรียญบ่ใหญ่
มันก็ซ้ำเหรียญบาท
นี่มันเป็นสตางค์
สตางค์ที่เป็นหู้เนาะครับ
เออที่เป็นหู้สตางค์หาแต่จังนังนี่ล่ะ
ก็พอนึกภาพออกอยู่ดอก
บาดนี้อันนั้นซุ่มเหรียญขาวๆซุ่มมันนั่นนั่นก็เป็นหู้คือกันแต่ว่าของบ่ได้เฮ็ดจักเทีย
ครับ
เออมันเป็นอันสตางค์5สตางค์10ซุ่มนั่น
โอ้ครับ อันนี้มันเป็นสตางค์เท่าใดนี่ค่ามัน
มันบ่ได้บอกไว้ไหมตอนนั้นสตางค์ตอนนี้สตางค์นี่
มันบ่ว่าเป็นอัดอันไพ่เป็นอิหยังบ่ได้ว่ามันบ่ครับ
มีตั้งแต่ล่อสอมันเท่านั้น
นี่แต่ล่อสอ
เออ
ครับ
เคยเฮ็ดมามันก็เข้าดีมันก็มี2471 2472นี่แหละคันเกินนั่นไปได้บ่ค่อยเข้า
โอ้คันเกินนั่นไปบ่ค่อยเข้าติ
แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ลองเบิ่งนี่มันบ่ทันฮอดหลักพันนะ
อืม
สตางค์เหรียญนี่ที่เขาเจ้าให้มันเขาเจ้าก็มาเฮ็ดเลขนี่ล่ะบ้านมันบ่ได้เฮ็ดก็เลยถิ่มไว้นี่เลย
โอ้เขาเจ้ามาเฮ็ดเลขคือกันมันไปแต่ว่า
มันบ่ได้เฮ็ดก็เลยถิ่มไว้นี่เลยว่าเอาไว้นี่แล้วท่านเอาไว้เก็บไว้โลดว่าซั่น เพิ่นเลยเอาซ้ำเพิ่นเอาให้ละ
ตามเพิ่นเอาให้ละติ
นี่แล้วมันก็เป็นจังซี่ครับแต่ว่าก็เลขงามอยู่
เลขงาม เอาพี่น้องบัดนี้ก็เบิ่งตัวเลขนี่คุณตาเราแปะไว้เด้อครับ
แปะไว้บ่ครับ
เห็นบ่ครับ
นี่เนาะ
ตัวมันเป็นเนี่ยก็วาดไว้พร้อมนั่น
ครับ
วาดไว้เห็นให้เบิ่ง
ครับ
ก็ว่าตีได้ทำนั้นแต่ว่า02นี่มัน20นี่มันบ่ทันได้เอาบ่เขียนลง
โอ้นี่เด้ผมเขียนให้เราตัวนี้
เขียนไว้
02ล่ะครับเอา02ล่ะตั้งค่าแปลออกมาเป็น02เนาะก็ให้ตาครับ
เพราะความรักสิบเนี่ย
แมนแมนครับได้ครับ ผมเขียนให้แล้ว เขียนให้เรียบร้อยแล้ว
ตีเป็น 50ตีเป็น 7007
ครับ ครับ
5005แต่ว่า 02นี่
ครับ
มันมีแล้วอยู่นี่นั่นเนาะ
ครับเขียนแล้ว
โอ้เออมันก็ได้เขียน
ครับผมเขียนให้แล้ว เรียบร้อยครับ
นี่หลังเป็นเสีย ก็ตีได้ซ้ำนี่ล่ะ เขาว่าเรียกตัวนี้มันจะไปได้สองตัวเขาก็ตีได้ซ้ำนั่นแหละ
ตีตัวเลข
ครับ
ตาที่เป็นตัวเด่นนี่ที่จุดไว้เห็นบ่
เด่นก็คือ5005ได้อ
โอ้ตัวเด่น 5005ติเอาให้
เด่น 5005 เลยเนาะ
เฮ็ดไว้อยู่ดี
ครับ
คุณตา
แต่ว่าเด่น
ครับเด่นครับ
นี่เด้
ให้คุณตาขีดเส้นใต้ให้นะ
เด่น 0550เนาะ เดี๋ยวขีดให้ครับ
มั่นใจอยู่
ครับ
ขีดเส้นใต้ให้สีแดงในมงคลโชค
เดี๋ยวผมขีดให้ก็ได้ ตาเนาะอันนี้ผมขีดให้เด้อ
นี่เขียนไว้อยู่เด่น
ขีดเส้นใต้
นี่เด้
0550เนาะเด่นเอา เด่นแล้วแดงจริงๆเลยครับท่านผู้ชมเอา
นี่เด้ <laughs> เด่นจริงๆ
0550เนาะ
เอา27นี่มาจังไดเอา
ใช่
27 มาจังได
กัน
โอ้เป็นเลข
นี่
โอ้เป็นเลขกันแต่อยู่
กัน
เป็นเลขกันห้ามันเป็นสอง
ในนี่แหละเนาะ
โอ้ลังคารเป็นสองมาตีแต่กลับ
ถ้า 20 ก็ตีไว้แล้วบาดนี้ 27ที่บ่ตีไว้จังไดหินี่
ทางเป็นสองมาตี โอ้
โอ้ครับครับครับ
โอ้ครับ ครับ
ก็ตั้งสั้นละเว้ย
ต้องตีกันไว้เนาะ
เขาต้องรัดไว้หมดตัว
อืม
แล้วน้ำมันหกประตูนี่เรียกกันนี่
ครับครับ
นี่เรามันก็เป็นเสีย เบิ้งพี่น้องก็ได้พิจารณาเอาวิจัยเบิ้ง
แต่ว่าเฮ็ดง่ายคักติ
แต่ว่าเลขกับข้าวเรามันสิแมนคือบ่แมนก็ยังบ่ฮู้เนาะจ้องบ่เห็น
แต่ว่าง่ายเลขงามเนาะเลขงามเอาเลข
แต่ว่ามันเลขมันเบิ่งง่ายอยู่
ครับเลขเบิ่งง่ายเลขงามงวดนี้
เนี่ย บานี้เด้ตอนนั้นก็เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าจื้อได้เปิดเมื่อวานนี่
อืม
เรียกกันพาน่ะ
โอ้เดี๋ยวตัวนั้น
โอ้เป็นเลขของผ่าครับ
เฮาเอาที่หลังเอา เอาชุดนี้ก่อนนี่เฮานี่ เอาน้ำตาเทียนก่อนเนาะ
ตาเทียนก่อน
นี่ละอันนี้ละ
นี่เลขน้ำตาเทียน
เทียนตาเทียนก็ได้สองตัวนึงเอ๊ะได้เลขสองตัว
ที่จริงมันเลขบ่หลายตัวเด้เนาะเอาเนาะแต่ว่าเฮาเอาดึงออกมาให้เบิ่งซื่อเนาะ แต่ว่าก็ให้พี่น้อง FC เพิ่นไปแปลเอาเนาะ
อันนั้น
นี่ล่ะ
ต่างคนต่างวิจัย
ครับเพราะว่า อันนี้ก็คุณตาเพิ่นก็แปลไปตามลักษณะของคุณตาที่เพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำมา ก็ได้ออกมาตัวเด่นก็คือ05กับ50เนาะอันนี้คือตัวเด่นเลยเนาะตัวพระเอกเนาะ
พอสีเด่นตัวนี้ พอสีเด่นตัวนี้มันหยังตีคือว่ากัน
ครับ
เพราะว่ากัน75มันออกไปแล้วเด้
โอ้75มันออกไปแล้ว
บาทนี้มันจะออกกลับก็ได้57ตั้งสี่ก็ได้50นี่นะเลยเด่นตัว
อ๋อ พอเพิ่น75นี่มันก็ออกอีกก็ได้เด้ออ๋อ <laughs> ขึ้นบนลงล่างได้เด้
ก็ว่าเนี่ยเนาะ
ครับของลูกกลมๆเนาะ ลูกกลมๆมันหมุนไปหมุนมามันแล่นไปแล่นมามันก็เป็นได้หมดเด้
เลขเจ็ดเลขเจ็ดก็เดินดีซ้ำช่วงนี้ เลขเจ็ดก็เลขเก้าเดินดี
ครับ
เนาะครับ มันเป็นจังซั่น
เอาก็เข้าท่าอยู่เด้นี่ อย่าลืมเด้อพี่น้อง คุณตาเพิ่นเด่นให้05หรือ50นี่แหละครับ แล้วก็รองลงมาก็มี70 07นี่เป็นพระเอกคือกันนี่ครับ
ครับ
07 70แล้วก็27นี่อย่าว่าเด้อ27นี่ก็เป็นพระเอกได้
ครับ ก็ติดเจ็ดก็สวย
ครับก็แล้วแต่พี่น้องจะไปวิเคราะห์เอาเนาะอันนี้ก็ได้ คันกลับมาทางหนึ่งมันสิเป็นสองก็ได้นี่เพราะมันเป็นน้ำตาเทียนเนาะ
มันเป็นสี่เนี่ยก็มันจะเป็นสอง
ครับ
ก็คาดว่ามันจะเป็นสองเนี่ยมันเป็นสองตีลังกาเนี่ย นี่
แต่กลับทางนั้นก็เป็นสอง
โอ้ ถ้ากลับมาทางนี้มันสิเป็นสอง
แต่ปีนก็เป็นสอง
เลขอันนี้มันคือมันเป็นเลขหันเด้
โอ้เป็นเลขหมุน
แต่ปีนก็เป็นสอง
เนี่ยมันคอพี่เด้บ้านสี่เด้บ้านมันหันไปสี่เด้มันจังซี่มันเป็นเลขสองก็ดี
เป็นห้าก็ได้สองก็ได้
เป็นหามันจะเป็นได้สองตัว
โอ้มันเป็นสองกับหลัง
แต่ว่าตัวนี้เป็นได้ตัวเดียว
โอ้อันนั้นเป็นเจ็ดได้ตัวเดียว
เป็นเจ็ดได้ตัวเดียว
ตัวเดียว
กับศูนย์นี่ก็เป็นได้แต่ศูนย์ตัวเดียวแม่นบ่
ศูนย์นั้นเป็นหนึ่งก็ได้
โอ้ศูนย์เป็นหนึ่งก็ได้ เอ้าคันสั้นก็ตีเป็นหนึ่งหาก็ได้ตัวนี้เนาะคันแล้วแต่พี่น้อง
ได้ได้
17
ได้
อ๋อครับ
ได้ครับได้ก็ฟังเอาเลยครับท่านผู้ชม
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิตีเอาเนาะ
ฟังครับแต่ส่วนมากเลขศูนย์เป็นเลขหนึ่งเนี่ยเนาะ
เลขศูนย์มันเคยเป็นเลขหนึ่ง
ถ้าเขาตีกันตามที่
ครั้งเดียวมันก็ออกตรงเป๊ะรวดสินะ
ครับ มันเป็นสั่น
หาวิจัยเอาวันต่อไป
ครับครับอันนี้ให้พี่น้องไปวิเคราะห์วิจัยเอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ คุณตาและก็ทางช่องนี่ก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตาหลาย ๆ เด้อครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ให้พี่ให้น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อครับ ขอบคุณครับคุณตาครับ
เอาให้ร่ำร่ำรวยรวยทุกผู้ทุกคนเด้อให้แม่นเด้อ วิจัยเบิ่ง
ครับ
เบิ่ง
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขน้ำตาเทียนจากคุณตาฝันแม่นครับ คุณตาเพิ่นก็ถอดออกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ที่เน้นๆก็คือ05กับ50ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งด้วยครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อครับพี่น้องครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับงวดนี้ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นี่ครับให้รวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ